ครับสวัสดีพี่น้องเสรีภาพนะครับทุกท่านก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ นะครับที่ 29 ธันวาคม ในพระธรรมที่มาถึงพวกเรานี่คือเศคาริยานะบทที่ 3 ซึ่งมีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันนะครับก็เศคาริยาเป็น ผู้เผยพระวจนะในช่วงหลังจากกลับมาจากการเป็นเชลย เป็นการพยากรณ์ในบทที่ 3 นี้จึงกล่าวโทษกล่าว ถึงว่าเมื่อยิวกลับมาสร้างพระวิหาร บูรณะกำแพงเมืองแล้วเนี่ยเขาจะมีระบบ ปุโรหิตกลับคืนเข้ามาและจะแต่งตั้ง ชายคนหนึ่งที่ชื่อนะโจชูวาหรือโยชูวา นะให้เป็นมหาปุโรหิตเพื่อเป็นคนกลางถวายเครื่องสัตวบูชาไถ่โทษบาปแก่ นะครับชนชาติอิสราเอล แต่ว่าเนื่องจากเขาไปเป็นเชลยนะครับถึง70 ปีแล้วระบบปุโรหิตก็ไม่ได้ดูแล เขาไม่มีโอกาสได้กระทำการถวายเครื่องบูชาที่บาบิโลน นั้นระบบปุโรหิตจึงไม่ได้ ถูกรักษาไว้เมื่อโยชูวากลับมาจึงมีความไม่พร้อมนี่เป็นเหตุผลที่โยชูวาเมื่อยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าแล้วเขา มีความแต่งตัวเครื่องแต่งกายที่สกปรกไม่ได้ตรงตาม คุณสมบัตินะของการเป็นปุโรหิตดังนั้นนะครับผมเองตั้งหัวข้อวันนี้ ไว้ว่าพระเจ้าและผู้ฟ้องร้องหรือผู้กล่าวโทษ นะครับเรามาพูดถึงผู้กล่าวโทษก่อนนั่นก็คือ นะครับซาตานนั่นเองก็ยืนอยู่ข้างขวาของ นะโยชูวา แล้วซาตานก็กล่าวโทษท่าน นะครับนั้นเป็นนิสัยอันหนึ่งที่ นะศัตรูของพวกเราจะทำนะ ผู้กล่าวโทษนิสัยของซาตานไม่เพียงแต่พูดมุสา แต่เขาเป็นคนขี้ฟ้องด้วยเพราะฉะนั้นเราเองที่เป็นคริสเตียนเป็นบุตรของพระเจ้าจะต้องระมัดระวัง ไม่ ฟ้องหรือกล่าวโทษ นะครับตำหนิติฉินนินทาพี่น้องของพวกเราเพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้า ไม่ได้เป็นนิสัยของ ศัตรูของพระเจ้า บุคคลที่สองผมพูดถึงพระเจ้านะครับเราเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยได้ทรงกระทำอะไรกับโจชูวาบ้าง นี่มีทั้งหมด 1 2 3 4 ประการ 5 ประการด้วยกันประการที่ 1 พระเจ้าปกป้องนะครับ โยชูวา หรือปรามนะครับทำไมครับ ซาตานในข้อที่ 2 พระเจ้าตรัสกับซาตานว่าพระเจ้าตรัสห้ามเจ้าเถอะ เราจะเห็นว่านะครับ พระเจ้านี้ไม่มีพระประสงค์หรือไม่พอพระทัยที่จะให้พวกเราที่เป็นคริสเตียนกล่าวโทษพี่น้องของพวกเรา แล้วพระเจ้าถึงขนาดใช้คำว่าห้าม พระเจ้า นะครับห้ามหรือปราม นะทุกคนนิสัยของการที่ชอบกล่าวโทษตำหนิติฉินนินทาพี่น้องของพวกเราขอให้เราได้หลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ตัดสินและก็กล่าวโทษพี่น้องสองพระเจ้าได้ชำระบาปของโยชูวาเราสังเกตดูในข้อนะครับที่ นะครับข้อที่4นะครับ แล้วชำระเขาจากความบาป เมื่อเพียงแต่ชำระบาปเขาเท่านั้นพระเจ้าเนี่ยประการที่3คือ <coughs> ประดับกาย นะครับแต่งตัวทำไมครับโยชูวาเสียใหม่ และเป็นภาพที่บอกให้เราเห็นว่าพระเจ้าเมื่อล้างบาปของพวกเราแล้ว พระเจ้าก็ใส่เครื่องแต่งกายตกแต่งประดับเราหมายถึงอะไรคือชีวิตของเราที่รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ เมื่อเรามาเชื่อพระเยซูพระเยซูไม่เพียงแต่ลบล้างบาปพระองค์ทรงทำไมก็ตกแต่งประดับกายเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเราคริสเตียนที่มาเชื่อแล้วต้องมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนะครับถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลง นะครับ นะแสดงว่าเราเองยัง ไม่ได้ยอมให้กับพระเจ้าหรือ อาจจะหนักกว่านั้นคือเรายังไม่ได้กลับใจบังเกิดใหม่จริงๆประการที่4ครับพระเจ้าทรงบัญชาและทำพันธสัญญากับทำไมครับ กับโยชูวา หลังจากที่พระเจ้านะครับบอกในข้อที่7กับข้อที่ นะข้อที่7นะบอกว่าพระเจ้าบอกว่าถ้าเจ้าดำเนินตามหนทางของเรารักษาคำกำชับของเรา พระเจ้าสัญญาว่าจะให้เขาปกครองและเขาดูแลบริเวณแล้วก็ให้เขามีสิทธิโอเคเราไปอ่านในรายละเอียด เมื่อเราเป็นคริสเตียนแล้วมารู้จักกับพระเจ้าแล้ว ถ้าเราเองคริสเตียนนะครับดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่ออยู่ในทางของเรา สังเกตดูในข้อที่7ดำเนินในหนทางของเราหนทางของเราคือคำสอนของพระคัมภีร์ รักษาคำกำชับคำสั่งที่พระเยซูกำชับ โดยเฉพาะเรื่องของความรัก พระเจ้าและรักพี่น้องนั่นเป็นบัญญัติที่พระเจ้าถ้าเราทำ พระเจ้าจะอวยพรพี่น้องเป็นคริสเตียน นะครับ ผมเคยพูดอยู่บ่อยๆว่าชีวิตของเราจะดีขึ้นกว่าก่อนที่เราไม่ได้เป็นคริสเตียน นะครับในทุกด้าน ทางด้านสุขภาพร่างกายทางด้านจิตใจเราจะมีความสุขมากกว่าแต่ก่อนแล้วทางด้านจิตวิญญาณของพวกเราและโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจในครอบครัวการงานการค้า นะการเรียนของเราทุกด้านจะดีกว่าก่อนที่เรามารู้จักกับพระเจ้า ผมใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกคน ถ้าพูดถึงฝ่าย วัตถุนะครับจะร่ำรวยเท่ากันหมดนะครับตามพระคุณของพระเจ้า เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราดำเนิน ถ้าเรารักษา พระเจ้าสัญญาไว้ว่าพระเจ้าจะอวยพรเรา เราคริสเตียนจะต้องทำไมครับรักษา ทำตาม เดินอยู่ในทางคำสอนของพระคัมภีร์แล้วพระเจ้าจะอวยพรแก่พวกเราทุกคนแน่นอน ประการ นะสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องพระเจ้าสัญญาถึงมหาปุโรหิตที่ยิ่งใหญ่ที่ดีพร้อมครบถ้วนสมบูรณ์ที่จะมาไถ่โทษบาปของมนุษย์ นะเพียงครั้งเดียว ไม่ต้องทำ ล้มเลิกพิธีการถวายเครื่องสัตวบูชาแบบเดิม นะครับนั่นก็คือ ชื่อเดียวกันครับคือชื่อโจชัวชื่อพระเยซู หรือพระอังกูล นะหมายถึงพระเยซูพระผู้ไถ่บาปของพวกเราพระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะมาและพระองค์จะทรงจะมาเปลื้องบาปของพวกเรา ทั้งหมดทีเดียวครั้งเดียวนะครับโดยผ่านทางความเชื่อในพระเยซูนั่นเป็นโครงร่างคำสอนนะครับของในพระธรรมเศคาริยาบทที่3นี้ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนครับ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน